เฮ้พวกดูนั่นสิสวัสดีครับพี่
นี่มันเกิดบ้าอะไรขึ้นเนี่ยคิดว่าฉันเป็นอีโง่งั้นเหรอ
อะไรกัน
ก็ไอ้พวกเวรนั่นน่ะสิมันพูดจาไม่ดีกับฉันเนี่ย
ใครมันพูดแบบนั้นเหรอที่รัก
ก็พวกคนงานที่อยู่บริเวณเนินนั่นเอง
เดี๋ยวผมไปเล่นมันเองไม่ต้องไอ้น้อง ฉันไปเอง เดี๋ยวฉันจะไปสอนพวกมันสักหน่อย ให้พวกมันรู้จักการเคารพผู้อื่น เรื่องแค่นี้มันไม่คณามือฉันหรอก ฉันจะจัดการมันให้เละเลย ไม่ต้องเลยมึงอะซีซ่า ไม่ต้องเลยกลับไปทำงานเลยแหมหาเรื่องอู้อะดิ เรื่องแค่นี้กูจัดการคนเดียวก็ไหวเว้ย อุตส่าห์ไปฟิตร่างกายมาทั้ง4 วัน <laughs> ใครกันนะที่บังอาจมา ต่อแยกับน้องสาวเราเนี่ยฮะ ใครกันนะ พวกมึงบังอาจมากเลย เราต้องจัดการกับ ออฟฟิศเคลื่อนที่พวกนี้เหรอ นู่นครับมาแล้วครับ วิ่งมาแล้วครับพร้อมกับ อะไรก็ไม่รู้พั่วเหรอ มึงจะเอาพั่วมาฝังกูหรือไง <laughs> ฮะ ไหนอีก ไหนอีกไหนอีก2 ตัวฮะ มามือเปล่ามาทำไม กูถือ AK มึงไม่เห็นเหรอเนี่ย ทำลายออฟฟิศครับ นู่นอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างล่าง เราต้องใช้รถคันนี้เหรอมั้ง เอ้า จีเจ มึงโดนไถเพื่อน <laughs> ไป นั่นแหละ รีบเลยครับมีเวลาแค่2 นาทีเอง ไถไป เยี่ยม2 จุดแล้ว เยี่ยม3 4 <laughs> อุ้ยระเบิดแล้วนะ ไม่เห็น โอ้ยเกือบไปแล้วดีที่มีชุดเกราะ ผ่านไปแล้ว เหลือเวลาอีกแค่1 นาที52 วิครับ50 วิกี่จุดวะโอ้เยอะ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  เยอะ นู่นนะข้างนอกก็มีครับ มีระเบิดด้วย จิ้มที โอ้มันจะขึ้นมันจะขึ้น มันจะขึ้น โอเคโอเคดีที่ไม่โดนระเบิด นี่มันบ้าอะไรวะเนี่ยฉันไม่เห็นอะไรเลยฉันไม่เห็นอะไร โหอย่างนั้นเลยนะเดี๋ยวถอยก่อนถอยก่อนไอ้พวกนี้มันยังไม่หมดว่ะ ไอ้พวกนี้มันยังไม่หมด อ๋อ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  โหยังไม่หมดครับ <laughs> เออ นู่นอีกตัวหนึ่ง โห พกปืนด้วยเหรอเพื่อน มันพกปืนด้วยครับไอเนี่ย ยังอีกยังอีกยังอีก โอ้ยกูจะจบโง่ๆเพราะมึงไม่ได้นะเพื่อนมานี่ มึงมาให้กูไถซะดีๆมึง <laughs> แล้วอยู่ไหนล่ะ ส้วมเคลื่อนที่เราอยู่ไหนล่ะครับอ๋ออยู่นู่นไป โอ้โหมีหลายตัวด้วยควันขึ้นแล้ว <laughs> ใจเย็น อ้าวสวยแล้วซีเจมึงลง ไปจัดการมันดู นั่งลงซีเจ กูไม่รีบอยู่แล้วไม่จับเวลาถอยหลังเนี่ยมา กูจะเก็บให้หมดก่อนเนี่ย แล้ว รถเราพังแล้วเราจะเอา อะไรไปทำงานวะเนี่ย
This no more.
อะไรไปใช้งานวะเนี่ยแถวนี้มีไหมเนี่ย อ๋อมีสำรองคันหนึ่งครับ โอเคใช้ได้แหมนึกว่าใช้ไม่ได้ นึกว่าน้ำมันหมด ตายยัง อู้เพียบเลย <laughs> เดี๋ยว โอ้ความโลภเป็นเหตุสังเกตได้ลงไปเก็บก่อนครับ
It's the best you got.
ตังเยอะนะเนี่ยเพื่อนตังเพิ่งออกเลยเพื่อน โอ้ยยังไม่ได้โอนให้ใครเลย <laughs> เหลือเพียบ โอเค เอายังต่อแยกูไม่เลิกแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
โอ้โหพระเจ้าใครก็ได้ช่วยฉันออกไปที
เอ้ามีคนเหรออยู่ในนี้อ๋อ
โอ้โหพระเจ้า
<laughs> นึกว่าไม่มีใคร
ไม่ ไม่ ใครก็ได้
ทำไมไม่ออกมาล่ะ
ใครก็ได้ช่วยฉันออกไปทีใครก็ได้ช่วยฉันออกไปที ฉันคิดถึงบ้านนะ
เดี๋ ยว โอเค โอเค นั่นแหละเยี่ยมเยี่ยมลงเพื่อนลง ใครสอยกู ใครยังตามตอแยกูอีกเนี่ยฮะ ไหน มึงออกมาเดี๋ยวนี้นะ มึงออกมาอ๋อมึงอยู่ในท่อเหรอมึงอยู่ในท่อเหรอ มึงอยู่ในท่อใช่ไหม เอา รถซีเมนต์มาครับ นี่ชาวเมืองเขาไม่เห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันเลยเหรอครับ <laughs> ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้คือเขาคงไม่อยากจะเข้ามายุ่งอะนะไม่ใช่เรื่องของเขา
นะ โอเค ถอยถอยถอยเพื่อนถอย ถอยถอยอีกตรงไหมเนี่ย ตีดตีดตีด เอาเงียบไปแล้วครับสงสัยเขาสลบ เพื่อนไม่ออกมา ไม่ออกมาซีเมนต์มันจะกบมึงแล้วนะเพื่อน เรียบร้อยครับ โอ้โหเถื่อนจริง โอ้โหไปทั้งคณะเลยครับ แล้วเดี๋ยวนะครับผมขอลองไปที่จุดแดงๆนะก่อน ใครโทรมาวะ
เฮ้ว่าไงเพื่อน นี่เจโทรนะ
มีอะไรเจโทร
คือฉันได้คุยกับซีซ่าแล้วก็ ฉันคงไม่ได้คิดผิดไปนะเพื่อน ฉันหมายถึงนายคือคนที่อยู่ข้างนอกนั่นน่ะและเมื่อการแข่งรถมาถึงและซีซ่าเขาบอกว่านายแซงรถมานับไม่ถ้วน ฉันและเดอะเวนแบบว่า ว้าวว้าวมากเลยเพื่อน
นายกำลังจะบอกอะไรฉันเจโทร
ไม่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 มีอะไรเพื่อนแค่อยากจะบอกว่ามันมีโรงเรียนสอนขับรถขั้นสูงอยู่น่ะแค่ขับไปตามถนนจากโรงรถย่านโดเฮอร์ตี้นี่แหละ
โรงเรียนสอนขับรถเหรอนั่นคือสิ่งที่นายพยายามบอกฉันเหรอเพื่อน
ไม่มีอะไรเพื่อนไม่มีอะไรมันเป็นความคิดของเดอะเวนน่ะฉันคิดว่าเผื่อนายจะชอบเนี่ยประมาณนั้นแหละฉันไปทำงานแล้วนะซีเจไว้เจอกัน
โรงเรียนสอนขับรถเหรอ <laughs> โอเคเดี๋ยวค่อยไปแล้วกัน เอาเหรอ มีโรงเรียนสอนขับรถด้วยเหรอครับ เออช่างมันเถอะผมขอไปลองนี่ก่อนคืออะไรครับ ขับ power cane เหรอ เออใช่จริง หมุนได้ครับ หมุนได้หมุนได้ แค่นี้เองเหรอครับ แล้วยืดออกไปได้ไหม อ๋อยืดออกไปได้ไกลแค่ไหนอะ โอ้ถนนเลยนะ ตูม <laughs> ดึงกลับมาดึงกลับมา ดึงกลับมา ตูม ปล่อยลง ตูม ดึงขึ้น ปล่อยลง ดึงขึ้น ปล่อยลง ไม่ได้หรอครับปะออก เช้าพอดี <laughs> มัวแต่เล่น ไป มันไม่สามารถที่จะทำลายรถได้ครับ ช่างมันเถอะครับ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร กลับบ้านเราดีกว่า ลูกมังกรคืออะไรอะครับ ฮะ มังกรแดงด้วย มังกรแดงด้วย เดี๋ยวเราต้องเข้าไปดูแล้วล่ะ คืออะไรวะ
ว่าไงซีซ่า คือญาติของผมเพิ่งโทรมาบอกนะครับ เขาบอกว่ามีรถของพวกบัลลาดกำลังมาที่ซานเฟียโรเพื่อจะทำอะไรบางอย่างนะพี่
บ้าเอ้ย เราต้องรู้ให้ได้ว่าใครเป็นคนขายของให้พวกมันเนี่ย
นั่นแหละพี่ ผมเจอพวกมันที่แยกมูโฮแลนด์และกำลังจะตามพวกมันไป
ตกลง ฉันกำลังไป
เร็วหน่อยนะพี่ พวกนี้มันน่าจะอยู่แถวนี้ไม่นานครับ
เราต้องไปรับซีซ่าครับ โอ้โห ไปไป ไปก็ไป เดี๋ยวขอเข้าไปเอารถก่อนนะ นี่ เป็นไงล่ะครับ <laughs> ชัยชนะเป็นของผู้ที่เตรียมพร้อมครับ รถสวยใช่ไหมล่ะครับ เอ้า <laughs> ไอ้บ้าเอ้ย เดี๋ยวออกมาก่อน นี่ของจริงครับ ไม่ใช่คอนเทนต์ เข้าไปใหม่เพื่อน ขึ้น ตะกี้ผมก็เลี้ยวแล้วนะ กดเลี้ยว มึงเข้ามา หาเตี่ยมั้งเหรอ ไป โอ้ ระวังรถรางครับ ตรงไป ขอโทษ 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 ซ้าย เร็วเกินไปก็ไม่ดีนะครับ <laughs> รถเนี่ย มันควบคุมยากครับ บังคับยากแหละ หวังว่าทางนี้มันจะใกล้นะ <laughs> ไป ขับตรงไปครับ ขึ้นเขาไป ไปหาไอ้ซีซ่ามัน รถเยอะจังเลย ดูเหมือนฝนกำลังจะตกนะครับเนี่ยหรือไง หรือฝุ่น อ้าวใช่จริงด้วยฝนตก อ้าวสวยละฝนตกถนนลื่น เรามาถูกทางป่าวะเนี่ย ไม่รู้ครับ ผมต้องไปไหน ไปตรงไปเลยได้ไหม โอเคตรงไปก่อนครับเดี๋ยว เหยียบพื้นหญ้าไม่ได้เลยครับ ถลายเลย โอ้ฝนตกเม็ดเบ้อเริ่มเทิ่มเลยครับ ไปสิพ่อชะลอทำไมเนี่ย เบรกเบรกเบรกโดนตัดหน้า ซีซ่ามึงอยู่ตรงไหนเพื่อน โอ้โอ้เบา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  กูมาถูกทางไหมวะเนี่ย โอ้โอ้โอ้โทษทีโทษที มัวดูแต่แผนที่บ้าเอ้ย ขอให้ถูกแล้วกัน เบรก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  ฝนตกหนักตกหนักเลย ขอโทษ <laughs> เจ๊มีอารมณ์ครับเจ๊มีอารมณ์ แหมเหยียบเหยียบเลยนู่นนู่นนู่นเหยียบไปนู่นแล้ว เจ๊มีอารมณ์ป่ะเจ๊ฮะมีอารมณ์ป่ะ เอาจะหาเรื่องผมเหรอจะลงมาหาเรื่องผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เอาไม่เอาไม่เอาครับไม่เอา เรามีงานต้องทำอยู่ครับเรามีงานที่ต้องทำรออยู่ ทำไมมึงอยู่ไกลจังเลยวะซีซ่าฮะ นั่งรถจนเมื่อยแล้วเนี่ย ไปไหนต่อเนี่ยมุดเลย โอเค มุดสะพานไปครับ น่าจะอยู่บนเส้นนี้แหละมั้งคิดว่ามันน่าจะอยู่บนเส้นนี้แหละ น่าจะอีกไม่ไกลหรอกมั้ง <laughs> ประเด็นคือผมไม่อยากเปิดแผนที่ครับเปิดแผนที่แล้วมันค้าง เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ แล้วกูควรไปไหนเนี่ย ซ้ายหรือขวาดี โอ้ชีวิต ถ้าขึ้นมาทางขวามันก็ขึ้นเขาอีกปะ หรือไง งั้นไปซ้ายครับ ซ้ายไป ใช่ปะวะ กูว่าไม่ใช่ละ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กดเลี้ยวแล้วทำไมมึงไม่เลี้ยววะ เออ ถ้าฝนก็ตกด้วยนะเปียกหมดแล้วมั้งเนี่ย <laughs> ขับรถตากฝน น่าจะขึ้นตรงนี้แหละ น่าจะใช่นะแต่ทางนี้นะ เดี๋ยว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  มันก็ตรงไป แล้วก็เลี้ยว ซ้าย ตรงนี้ โอ้ท่านผู้ชมเห็นนู่นไหมครับ โอ้สายลุงอะครับ สวยงาม แต่หายไปแล้ว หายไปเรียบร้อย เอ้า เรามาถูกทางครับ ดีนะที่เราไม่เลี้ยวซ้ายไปนู่น ว่าไงซีซ่า เหยียบตะปูเหรอเพื่อน
เอ้ซีซ่า ไปกันเถอะครับ ขึ้นรถเลยพี่
ไป ไม่เป็นไรหรอกครับ เราเป็นเจ้าของอู่เอง ชนนิดชนหน่อยเราซ่อมได้อยู่แล้วครับ ฝนหยุดไปแล้ว ตอนนี้กี่โมง ตอนนี้2 ทุ่ม ซีซ่าซ้ายหรือขวาเพื่อน
Come on, move!
ฮะ โอ้ชีวิต กูใช้ทางลัดได้ไหม กูลงไปอย่างเงี้ย กูลงไปแบบนี้ได้ไหม
This is an emergency!
<laughs> ไม่อยากเสี่ยงอะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าดีกว่าครับ เนี่ยขึ้นตรงเนี้ย <laughs> เดี๋ยวนะข้างหน้าเป็นไร โอ้ยชันเลยครับ ไปได้ไหม อ้าวไปได้ไปได้มันลงได้ครับมันลงได้ โอเคดีเลย เยี่ยม เยี่ยม
Oh, this
ไกลเกิน
Ah, man, thanks for that.
เปลี่ยนคันได้ไหมครับเนี่ย
My car.
ไม่ได้ไม่น่าได้นะ เพราะซีซ่ามันคงห่วงรถของมันเนี่ย <laughs> มึงอย่ามองหน้ากูดิซีซ่ามึงมองทางนู่นน่ะ ขับชนทีมองหน้าที ก็มึงไม่ขับเองอะช่วยไม่ได้ มาถูกทางปะวะ มาถูกทางปะเนี่ย ถูกคิดว่าน่าจะถูก ต้องเลี้ยวขวาหรือเลี้ยวซ้ายวะ ขวาแล้วกัน ไม่ค่อยแน่ใจเลยอะ เดี๋ยวเบาซีซ่ามึงเบาเบา <laughs> ไปบอกซีซ่าให้เบาพวงมาลัยอยู่กับกูดีกว่า เออ ซีซ่ารถมึงทำประกันชั้นไหนไว้เนี่ยเพื่อน <laughs> รถมึงมีประกันปะ หรือไม่มี ไม่มีก็ซ่อมเองนะเนี่ย มีคันแล้วครับ เดี๋ยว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  กูหลับในปะเนี่ย กูจะลงคลองเอ้ยกูจะลงทะเลไปแล้ว โอ้คิดถึงที่นี่จังเลยครับ ไม่ได้อยู่จะเป็นเดือนแล้วมั้งเนี่ย คิดถึงเรือผีสิงครับ คิดถึง รถแท็กเตอร์ คิดถึงฟาร์มกัญชงครับ ตรงนี้คือที่ไหนครับเนี่ย อ๋อ ที่นี่คือ Angel Pike นี่ครับ ใช่ใช่ เป้าหมายเราอยู่ตรงไหนครับ จุดหมายเราอยู่ตรงไหนครับ อ๋อ นู่น โอเค จอดรถ ลง เอากล้องถ่ายรูปมา รอกูด้วยสิ รีบเดินไปไหนเนี่ย <laughs> รีบเดินไปไหนซีซ่า
ไรเดอร์ แกมันไอ้หัวดอ ธุรกิจนี่มันดูใหญ่กว่าแก๊งไหนๆเลยนะพี่ ไอ้หมอนี่ใคร ดูจริงจังมากเลย มันคือทีโบนแมนเดสครับ พวกมันมาทำอะไรกันแถวนี้วะเนี่ย แล้วคนใส่สูทนี่ล่ะ ฉันไม่ค่อยชอบท่าทางไอ้หมอนี่เลย งานนี้มันไม่ใช่งานเล็กๆแล้ว มันต้องเป็นระดับอุตสาหกรรมแน่ๆ มันมีกี่คนที่เข้ามาเอี่ยวด้วยกับเรื่องนี้วะเนี่ย หน้าตาโคตรบอกยี่ห้อเลย พวกมันคงเชี่ยวชาญเรื่องนี้ พวกมันคงไม่ได้มาเพื่อแลกเปลี่ยน หรือทำอะไรให้เสี่ยงถูกจับแน่
เรื่องนี้มันหนักเอาเรื่องเลยนะพี่ จากนี้เราควรแยกกันไป ผมจะไปเจอพี่ที่อู่นะครับ ตกลง ยังไงซะ เราก็ได้ในสิ่งที่ต้องการแล้วนี่ ไว้เจอกันซีซ่า ภารกิจเสร็จสิ้น อุ้ย มันก็ไม่ยากหรอกครับ ภารกิจนี้แต่มันทรมานครับ กว่าจะขับรถมาถึง โคตรไกลอะ ไกลจริงครับ <laughs> โอเค ก่อนจะปิด part เราจะ สร้างวิวสวยๆก่อนครับ <laughs> เราจะสร้างภาพก่อนครับ สร้างฉากหลังที่มันอลังการหน่อย เยี่ยม อลังการยัง อลังการยังครับ ยังไม่อลังการใช่ไหม งั้นเผาอีก <laughs> อากาศมันเย็นนะครับ แล้วผมก็ไม่ได้ใส่เสื้อมาด้วย มันหนาวครับ เพิ่มความอบอุ่นครับ โอเค โอเค ได้ยัง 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 ทำไมมันไม่ระเบิดวะ โอเค มาปิด part กันครับเนี่ย หันหน้ามา CJ เป็นไงครับ เท่ไหมครับ CJ เท่แบบเถื่อนๆ อลังการไหมครับ เอ้า ไม่อลังการเลย <laughs> มึงรีบดับไปไหนเนี่ยเพื่อน มึง โอ้ย มึงจะรีบดับไปไหน มึง ไม่ได้ดังใจเลยอ่ะ เอาแก๊สจะหมด <laughs> โอเค พอ มา มันก็ไม่ได้สำคัญอะไรขนาดนั้นหรอกครับ มาปิด part กันดีกว่าครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ สนุกกันไหมครับ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะสนุกกันนะครับ กับภารกิจนี้ มันก็ไม่มีอะไรครับ มันก็แค่ขับรถครับ มันก็แค่ขับรถเท่านั้นแหละ ไม่มีอะไรยากครับ เป็นไงครับ เท่ไหมครับ ผมว่า ทรงเนี้ยมันไม่ <laughs> โอเคเท่าไหร่ มันตัวใหญ่ไป มัน CJ มันคอสั้น CJ มันคอสั้นไปนิดนึง ฮะ พอ เลิก ไป save ดีกว่า หารถไป save ดีกว่า ไม่มีเลย อ๋อนี่ไงมาแล้วคุณตำรวจ
You know what this is?
ลงมานี่ลงมานี่ ลงมานี่ลงมานี่ มา จะขึ้นรถทำไมจะขึ้นรถทำไมลงมา ผมอยู่นี่
Nobody fucks with CJ.
ไปขึ้นรถ ติด2ดาวครับ จุด save ผมอยู่ไหนนะโอเคเจอละ เจอละเจอละเจอละจุด save <laughs> ทำอะไรคุณตำรวจคุณทำอะไร ฮะ ลง ไป save กัน